ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU ครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไป นานนะครับ ก็ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ ก็โอเคกลับมาละวันนี้นะครับ ก็ เพิ่งรู้ว่าเซิร์ฟไทยแม่งอัพเร็วจริงๆครับ ปลายปีมา เอ้ย ปลายเดือนมีนามาแล้ว ผมนึกว่าต้องเลื่อนไปอีกเยอะเลยนะ เห็นว่ามีปัญหาอยู่นะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟทุกอย่างโอเคยังนะ แต่ผมก็ผมใจร้อนแล้ว ผมเข้ามาแล้วนะครับ วันแล้วมันก็ยิงเข้าเลย <laughs> นะครับ หลัง ก็ใครที่ดูผมทำคลิปเซิร์ฟเกาหลีก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมว่าผู้เล่นเหมือนชุดเดิมครับผมก็แท็กติกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาดูว่าเซิร์ฟไทยอ่ะเห็นเขาว่าเซิร์ฟไทยไม่งกแล้วนะ เออโอเค งั้นผมก็ เอ่อตอนแรกผมเข้าของมือถือก่อนนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ โคตรงงเลยนะครับ เปิดขำๆครับกะว่าแม่งกูก็คงไม่ได้อะไรดีๆเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่า นี่ครับได้ World Best สองตัวครับ <laughs> ดาวิดลุยส์แล้วก็ดานิเอลเวสนะครับ ก็ จัดการขายแดกเรียบร้อยนะครับ <laughs> เออนะครับ ก็อย่าเพิ่งเก็บตังค์นะครับ เดี๋ยวพอรอเติม วี ไอ พี ก่อน ค่อยเอาตังค์เต็มๆ เพิ่มมาอีกนิดนึงก็ยังดีกูก็เอาวะ นะครับ ก็อ่าโอเค วันนี้เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ เอ่อเปิดการ์ดก่อนดองไว้เข้ามานี่ได้หลายหลายชิ้นเลยอ่ะนะครับ ก็ ทยอยทยอยเปิดแล้วกัน นะฮะ เริ่มจาก top สิบ ก่อนเลย นะครับ ก็อ่าสนุกสนุกครับ เรียงเล่นๆหน่อย นะฮะ เอ่อ เอา กลัวขวัญใจขึ้นก่อนเลยพี่ต๊อดซลาตันโด เมสซี่ วีดิต ลามอส เอ่อ ลูน กุล โมดริด โอ้นอกนั้นราคาต่ำสุดเลย อินเนสตาละกันนะครับ ขึ้นประมาณนี้ ไม่คิดมากครับผม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ครับผม ตอนนี้ ปึ๊บมาฮึบ เซอร์จิโอ อาเกโรนะครับ ปีที่แมนซีได้แชมป์ครับ เขาคือเขาคือผู้ยิงประตูชัยครับ ให้แมนซิตี้ได้แชมป์ครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับ ในฤดูกาลนั้นนะครับ เซอร์จิโอ อาเกโรนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าทำไม ตอนแรกผมมีอยู่ เจ็ด ล้านนะครับ ก็ ตอน patch เก่าเนี่ยผมเอาแอบเอามาขายตัวที่ใน เอนจิ้น ใหม่เนี่ยไม่ work นะครับ ก็เลยได้เงินมา แปด ล้าน ตอนนี้แม่งไม่รู้แจก เชี่ยมาจากไหนเยอะแยะนะครับ ได้ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ ก็ซื้อซื้อตัวละครเล่นๆไปบางส่วนแล้วนะครับ ไอ้ตัวละครนักเตะ <laughs> นะครับ ก็โอเค เปิดการ์ดต่อไปเลย เอา อ่ะโวเอาคละสามสิบละกันนะครับไซส์ไทย ไหนดูที่จะแจกหนักจริงหรือเปล่า นอ เอเดนอาซา วีดิช แล้วก็ แล้วก็ใคร เอาแม่งค้างเฉยเลย อ๋อ คุณชายครับ คุณชายอลองโซ ซาเบียอลองโซครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ไป ต่อเลย เปิดเรื่อยๆครับ เปิดเรื่อยๆ นอ พี่บากฟองริเบรี่แล้วก็เกรนจอห์นสันครับ ต่อไปก็ อันนี้อะไรวะ อ๋อ ให้เลือกสามชื่อ มันก็มีอยู่สามชื่อแล้วว่าที่แม่งราคาแพงนะครับ เปิดมาปุ๊บ โด เตรียมขายแดก โดเมสซี่ครับผมหลักๆนะครับ เปิดอีกไอ้เดี๋ยว นะวะ อ๋อ มันสุ่มมาโท ได้โดครับ โอเค ก็ยังดีวะ อันนี้ top ร้อยครับ อ้าว ลามอส <laughs> โอ้เลโอนาร์โดโบนุชีครับ โอ้ยมี คือถ้าใครทำ full team แล้วได้แบบนี้ยิ้มแป้นเลยครับ คือจะมีเวลาไปซื้อนักเตะตีบวกห้าสบายๆเลย top สามสิบ ดาบิดเดคีอาโอ้ย ตัวละล้านเลยครับ โอ้ย เอาเอาเอา mix season หน่อย top สามนะครับ top สาม ใคร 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 โอ้ย เมสซี่ เมสซี่ <laughs> โอ้ย เป็นครั้งแรกครับที่เปิดได้เมสซี่เบิลนะครับ โอ้โอ้ยจะแทบจะกรี๊ดลั่นเหมือนตอนทำคลิปเกาหลีเลยนะครับสามสิบสองล้าน แล้วก็ศูนย์เก้าครับ ยังยังไม่หมด ยังไม่หมด top ห้าสิบครับ บวกหนึ่งไอ้บวกสองถึงบวกห้าครับผม โปะมาปุ๊บได้ได้ลามิเลสบวกสองเย็ดเค ต่อไปต่อเลยต่อเลย อันนี้ top สามสิบครับ ได้แล้ววะได้แล้ววะเปิดมา อ้ามาริโอเกอร์เซ่ครับผมบวกสอง World Cup นะครับ โอ้โห พูดแม่งเหนื่อยนะครับ รวยแล้วกูนะครับ ใครที่ยังมีอคติกับเซิร์ฟไทยนะครับดีแนะนำครับว่ากลับมาครับ โดยเฉพาะพวกที่มีเลเวลระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นะครับ ก็จะโคตรจะได้เปรียบเลยนะครับ เพราะว่าเขาแจกของดีนะครับ รู้สึกจะแจกแจก ยี่สิบ ล้านนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ เอ่อ ก็ขายแดกก่อนเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเก็บตังค์ครับ เดี๋ยวผมรอซื้อเติม วี ไอ พี ก่อนแล้วค่อยขายครับ เมสซี่ โอ้ยเซิร์ฟไทย โด มาได้คู่เลยเกิร์ตเซ รามอส เมสซี่สองพันเก้า สูสองล้าน กุลล้านห้า อาซาล้านสองลามิเลสล้านหนึ่ง เด เค อาร์ ล้านเดียว เออโอเค นอกนั้นก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ ไปดูมิลานก่อนแล้วกันนะครับ ทำใจครับผม channel นี้แฟนมิลานครับผม เพราะฉะนั้นก็ผมจะเล่นอยู่แค่ full มิลานเท่านั้นนะครับ จะเชียร์มิลานนะครับ ใจรักใจรัก นะครับ มาดูมาดูเทพบุตรกาก้าก่อน โอ้ยห้าแพงชิบหาย โอ้ยหกสิบเจ็ดล้าน ในเซิร์ฟเกาหลีสิบเอ็ดล้านครับ ผมนี่ เออช่างมันเถอะ เออ เหนื่อยใจ อันเบโตจิราดิโน่อันนี้ราคาไม่ขึ้นนะครับละแผงหลังผม บวกห้าหมดแล้ว นะครับผมไม่ worry แล้ว นะครับ เดี๋ยวค่อยตีโบทแล้วกัน อันนั้นค่อยว่ากัน เอ่อ ไปที่ อ๋อ อันนี้เป็น พี วี พี อะเนาะ เออ ผมได้รางวัลเปล่าวะ นะครับ ถึงแม้เซิร์ฟจะ lag ผมก็อยากเข้านะครับ เข้าไปดูก่อน โอ้โห แม่งรอโคตรนานเลยนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อแต่ว่าเซิร์ฟไทยไม่งกแล้วนะครับ เรียกได้ว่า เอนจิ้นใหม่นี้แจกจนผมแบบ มีกินมีใช้ไปอีกหลายปีครับผมพูดง่ายๆนะครับ โอ้เซิร์ฟแม่ง lag <laughs> เซ็งเซ็งนะครับ ก็โอเคครับผมเอ่องั้นก็ขอจบการรีวิวการแจกของรางวัลนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ บอกได้เลยว่าเซิร์ฟไทยไม่งกนะครับนะครับ ก็เจอกันครับ เดี๋ยวรีวิวของเซิร์ฟไทยมาเล่นกันนะครับ ว่าแท็กติกเดิมนะครับ เหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้รู้สึกดูเหมือนดูว่านะครับ มันจะลื่นไหลได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟยังคือแบบหลายคนยังมีปัญหานะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็คิดถึงนะครับ ไม่ได้มาทำเอ่อไม่ได้มาทำสักพักใหญ่ อ้าวพอกูจะลาแม่งมานะครับ เออ กวนตีน <laughs> นะครับ ก็ยังไม่เล่นก่อนนะครับ ผมมั่นใจเลยแม่งแหลกอยู่แน่ๆนะครับ ก็ PrinceBU ครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวรอเซิร์ฟลื่นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้เล่นกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นั่นหลุดทันที